นี้ครูอยากได้รูปนี้
มันต้อง
พิมพ์คำว่าโฮโลแกรม
ส่องส่องส่องเอาตาส่องเข้าไปก้มลงก้ม
วิดีโอ HD ถ้าไม่เห็นอาจจะต้องปิดไฟ
ก้มมองลงไปก้มมอง เออมัน
เดี๋ยวครูมีของครูให้ดูเหมือนกัน
พร้อมแล้วเหรอ
ปิดไฟอ่ะไหนลองก้มดูซิก้มดูซิมันขึ้นมาไหม
ไหน
มันเบี้ยว
มันลอยขึ้นมา
เห็นไหม
โอ้ยนกเกิดอะไร
เอามันเห็นกระจกเงา หนูก้มลงสิ ก้มก้มมองตะแคงคอตะแคงลงเออ มีเสียงนกด้วยเหรอเฮ้ยผีเสื้อมันบินอยู่
หรือพิมพ์ใน YouTube ก็ได้ว่าโฮโลจับไม่ได้นะอ่ะเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวได้อ่ะ
ครูถ้ามันวางในโทรศัพท์มันจะเป็นไงอ่ะ
ถ้าวางในโทรศัพท์จะเหมือน iPad เลยแค่เป็นขนาดเล็กกว่า
ไม่ถ้าเอาอันนี้ไปวางในโทรศัพท์
มันจะได้รูปเล็กๆเล็กเลย
มันส
มันต้องมืดๆหน่อย
ให้ดู มันคือแมงกะพรุนเหรอ มันไม่มืดเนาะครูเลยมองไม่เห็น มันไม่ค่อยมืดเท่าไหร่ก็เลยมองไม่เห็น อ๋อ แต่มีผีเสื้ออยู่
แล้ว เดี๋ยวครูจะให้เราทำข้อสองและข้อสามเป็นการบ้าน เพราะจะหมดเวลา จริงเหรอ ไหนดูซิ.